สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เสลดเสมหะ หรือว่าขี้กระเทอะ เป็นหวัดคัดจมูก ขี้มูกไหล <laughs> แล้วก็หายระบบหายใจบ่อิ่มหืดหาดหืดหาด <laughs> รวมถึงมันอันนี้รวมถึงบรรเทากับอาการหอบหืดได้ด้วยนะพี่น้อง สูตรนี่สิขจัดเสมหะ หรือว่าเสลดนี่ได้ดีมากเลยนะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันสิไปขยายหลอดลม ขยายลำคอเวลาเราหายใจมันหายใจบ่สะดวกนะ มันก็แห้งเวลานอนเลยแหละ นอนหงายสิ ฟืดวาดฟืดวาดฟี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 ดนะนั่นคือพวกหายใจบ่สะดวก เวลาเฮานอนน่ะตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาน่ะพี่น้อง ขี้กระเทอะขาคออยู่ฮะทอก้อนทอนิ้วโป้ตีนนี่ก็มี <laughs> แม่นเด้อพวกเจ้าเป๋เคยเป็นนี่นี่ นอนบ่ค่อยหลับ เพราะว่าเวลานอนไปนี่มันคล้ายๆอย่างมาตันเจ้ารออยู่หลอดลมน่ะ <laughs> แบบมันหายใจบ่สะดวก ผู้ใดเป็นน้ำก้นมาสิพาไปเข้าครัวเฮ็ดตามเลย สูตรง่ายๆ นี่ข่านะพี่น้องข่าธรรมดานี่แหละนะครับข่าบ้านเฮานี่แหละข่าแดง อันนี้ข่าแดงนะครับ ตามนะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดประมาณแก้วนึงนะพี่น้องเฮาก็เสียวข่าประมาณหัวนิ้วโป้มือนั่นแหละครับนะครับเฮาก็ตัดใส่ครกเลยนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณแก้วหนึ่งนะครับย้อนใส่ครก ป๊อกแล้วก็ ตำ หรือผู้ใดเสียวไปปั้นไปจังใดก็ได้นะพี่น้องบ่บ่แม่นบ่มีกฎตายโตนะครับ ดัดแปลงได้นะครับ แล้วเฮาก็ตักใส่แก้วนะครับ ใส่แก้วลงไปเลย นะครับ นี่ใส่แก้วเรียบร้อย นะครับ แล้วก็เติมด้วยน้ำร้อนนะครับ น้ำน้ำน้ำอุ่นก็ได้นะครับ น้ำอุ่นๆนะครับ เติมลงไป พาบักนาวซีกหนึ่งนะครับ ครึ่งครึ่งลูกนะครับ บีบลงไปเลยนะครับ ครึ่งลูกนะครับ ครึ่งลูก บีบลงไป แล้วก็เติมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะพี่น้อง น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งนะพี่น้อง ไว้จังเฮานี่ควรมีไว้ประจำบ้านนะ อย่างหน่อยบ้านละขวดหนึ่งสิเป็นประโยชน์มากเลย แล้วก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะพี่น้อง นี่เกลือนะครับ ผสมลงไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เฮาก็ค้นๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ในแก้วนี่แหละ การกินบ่ นะก็กินยามมื้อเช้านี่สิบาดคอจ้วยเลยแหละพี่น้อง พวกขี้กระทงกระเทอะนี่ครับ เกลี้ยงไม่ลอยนะครับ การกินนะ แล้วถ้ากินยามมื้อแลงก่อนนอนนี่ก็สิซอยขยายหลอดลมให้หายใจสะดวกนำนะครับ อันนี้สุดยอดอีหลีเรื่องกำจัดไอ้ขี้กระเทอะหรือว่าเสลด <laughs> หรือว่าทำให้ขยายหลอดลมให้เราหายใจได้สะดวก บ่เกี่ยวกับหลังหรือก่อนอาหารกินไปโลดนะครับ อันนี้สิออกหวานออกหอมออกส้มออกแบบมันบะบาดคอจ้วยเลยนะพี่น้องนะชิมให้เบิ่งมันแซ่บนะครับ กินง่าย โอ้ย มันสุดยอดอีหลีเฮากินแล้วยังซี่นะพี่น้องมันบ่บ่ลำพังว่าสิหาดคอหะคอไปแล้วนี่มันสิฟืดขึ้นดังเลยนะพี่น้องฟืดขึ้นดังแบบคล้ายๆวาซาบงวาซาบิหรือว่าผักกาดหินบ้านเฮานะพี่น้องมันสิทังฟืดออกดังเลยเนี่ยสุดยอดอีหลีคาไอ้สูตรง่ายๆนี่แหละนะลองเฮ็ดเบิ่งบ่เสียสิอึ้งเลยแหละ <laughs> เพราะว่าคานี่มันมีฤทธิ์ร้อนแรงอยู่แล้วนะพี่น้องเวลากินก็สิโล่งมันมันโล่งอีหลีอะ <laughs> ซิมให้เบิ่งอีกก่อนให้มันเบิดโลด <laughs> โอ้มันดีอีหลีพี่น้องนะสูตรนี่มันฮ้อนฟุบฟาบฟุบฟาบทั้งออกดังทั้งออกหู <laughs> ออกทุกหมองแหละเหงื่อไหลนะถ้าผู้ใดเฮ็ดแล้วกินแล้วเดี๋ยวสิรู้ถ้าบ่เฮ็ดบ่รู้นะพี่น้องนะสูตรนี้ อืมเยี่ยมสูตรนี้ดีคักบ่เสียให้ลองลองแล้วจังเสียแล้วก็จังกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งพร้อมเด้อสวัสดีครับ